คนเฮานะครับสิเห็นปัญหาต่างๆหรือว่าสิผ่านพ้นได้นี่ มันก็ต้อง ผ่านเรื่องราวอิหยัง มาหลายแนวครับ ซึ่งประเด็นที่ผมสิเว้านี่แหละครับก็เรื่องราว เก่าๆที่มันผ่านมาเนาะครับว่า บางเทื่อคนเฮาบ่รู้จักว่าตัวเจ้าของ ผิดอิหยังนะครับหรือบางเทื่อนี่มันเหลิงกับ ชีวิตเด้ครับ นี่หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านกับแพรวพราวเราเลิกกันนะครับเนาะตอนนี้ก็ เราก็ได้โพสต์ข้อความว่า เราแสดงความดีใจนะครับสำหรับ ผู้ใหญ่บ้านเราได้เฮ็ด สตรีมมิ่งนะครับ Live Music นะครับวันที่3ที่ผ่านมาว่าหันเนาะครับเนาะมาแสดงความยินดีให้กันแม่นหยังก็ตามครับมันก็ทิ่มกันบ่ได้คือเก่านั่นล่ะ ความผูกพันมันก็ยังมีอยู่เนาะครับแม่นสิ เฮ็ดหยังผิดให้กันหรือว่าหยังก็ตามเนาะครับเราได้โพสต์บอกว่าโตเกียวไลฟ์ EP 1ขายบัตรได้ 20,000 กว่าใบเนาะครับเนาะแล้วก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยความจริงใจแล้วบอกว่าจั่งซี้เพราะ เขาคือ พ่อของลูกเนาะครับเนาะดีใจกับความสำเร็จในทุกเรื่องราวตั้งแต่มื้อแรกที่ฮู้จักกันจนฮอดมื้อนี้ละนะ แต่สำหรับไผสิคิดอีหยัง กับลาวนั่นก็เป็นเรื่องของเขานะครับเพราะ เราก็ต้องดำเนินชีวิตตามวิถีชีวิตของเฮาแบบนี้ มานานแล้ว บ่เข้าใจประโยคนี้ คือแบบใดครับดำเนินชีวิตแบบหมอลำมานานแล้วเลยบ่ เอาก็ว่ากันไปครับเราก็สู้เพื่อลูกเพื่อครอบครัว นะครับองค์กรของเฮาคือกัน บ่ได้สู้เพื่อแข่งขันกับไผ ชีวิตคนเฮามันสั้น เฮ็ดทุกมื้อให้มันดีแล้วก็มีความสุขบ่ต้องไปเบียดเบียนผู้ใดก็พอ ส่วนไผสิฮักหรือสิเกลียดก็ขอให้มันเป็นปัญหา ของคุณ นะครับ อย่างที่ฮู้ล่ะครับว่าตอนนี้มันแตกเป็นฝักเป็นฝ่ายแล้วเนาะครับ FC ที่สนับสนุนแล้วก็หรือ บ่สนับสนุนเนาะครับเนาะเพราะว่าหยังมันแบ่งเป็น FC ของผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็กับ FC ของแพรวพราวซึ่งตอนนี้ถือว่ามันแยกกันอย่างคักเด้ครับ มัน เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับมันคนมอง ต่างแง่ต่างมุมเนาะบางคน ก็ว่าการคุยผู้อื่นมันก็ บ่เป็นหยัง หรือว่าบางคนก็ว่า มันบ่ถูกบ่ควรเนาะครับเนาะอันนี้แล้วแต่ความคิดดอกครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเก่าเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วมันตอนนี้เพิ่นมีแต่มีความยินดีให้กันนะครับสนับสนุนกันไปนะครับ หยังบ่หยังก็เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนำกันครับจังใดเฮาก็เคยเป็นครอบเป็นครัวมีลูกมีเต้านำกัน แม่นสิเลิกลา หรือว่าหยังก็ตาม ความ ที่เฮาเคยอยู่นำกันความผูกพันมันก็มีเป็นธรรมดานะครับแต่ส่วนสิกลับมาเป็นเหมือนเดิมบ่อันนั้นบ่สามารถสิบอกได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ที่สองคนเพิ่นสิเว้ากัน ผู้ใหญ่บ้านเราก็เว้านะครับว่าเราก็เว้าได้ปกตินั่นล่ะคุยกันได้แต่ว่าในสถานะที่กลับไปเป็น ผัวเมียกันมันก็บ่แม่นเนาะครับมันก็ บ่ทันเป็นไปได้นะตอนนี้นะครับเราก็สิเฮ็ดหน้าที่ของลาวผู้บริหารค่ายโตเกียวมิวสิกซึ่งก็มีศิลปินนะครับกำลังสิรับมาใหม่เนาะแล้วก็เพื่อสิ ต่อยอดนะครับรับศิลปินมาเรื่อยๆ เฮ็ด EP 2นะครับบ่โดนวันที่9นี่ก็คงสิ ทำแบบเก่าล่ะครับผู้ใดสนับสนุนก็สนับสนุนกันไปครับ ส่วนแพรวพราวเราก็สิเฮ็ดไปทางวงหมอลำดนตรีเนาะครับเนาะในสไตล์ของตัวเจ้าของที่เคยเฮ็ดมา คนเฮาเส้นทางแบบใดก็เฮ็ดแบบใดมันก็ต้องไปจั่งซั้นนะครับเนาะเพราะว่าเราเก่งทางหมอลำซิ่งมาแต่พัดใดนั่นล่ะครับทุกคนก็ต้องฮู้ชื่อเสียงลาวเพราะว่าช่วงหนึ่งก็กับ เด่นชัยเนาะครับที่เราประกบคู่กันนะหรือ ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องของ กับพี่เพชรสหรัฐจังซี่แหม มันหลายแนวนะครับที่เพิ่นร้องนะ มันก็ ด้วย ลักษณะท่าทางนะครับหรือว่าน้ำเสียงมันก็เป็นคนที่ มีบุคลิกดีอีกอย่างหนึ่งนะครับคนละอย่างคนละการมองนะเอานั่นแหละครับสายตาไผสายตามันเนาะครับเนาะสำหรับโพสต์นี้นะครับก็แคปชั่นก็ได้ อุ้มลูกเนาะครับเนาะ ก็ถือว่า อาจสิเว้าถึงครอบครัวนะครับสิสื่อให้เห็นถึงครอบครัวที่มันเคยมีเคยอยู่นำกันเนาะครับเนาะแต่ผู้ใหญ่บ้านเราก็ใจแข็งของเราได้สไตล์ของเราไปแล้วไปเลยจังซี่เนาะครับแต่ว่า จังใดมันก็ต้องดูแลลูกคือเก่าเนาะครับเนาะมันจังใดมันก็ถิ่มบ่ได้ดอกจังใดก็ ความสัมพันธ์สายสัมพันธ์ พ่อลูกมันก็ยังอยู่คือเก่าเนาะครับเนาะ ส่วน การงานหรือว่าอาชีพมันสิเป็นจังใดมันก็คงต้องเป็นไปตาม วิถีชีวิตณตอนนี้แล้วนะครับเนาะหลายๆคนก็พยายามอยากให้กลับคืนมาเนาะครับเนาะแต่ผู้ใหญ่บ้านเราก็ ยังดึงดันนะครับหรือว่าแม้กระทั่งศิลปินนะครับที่อยู่ในค่ายเนี่ยก็บางเทื่อด้วยสไตล์เขาเจ้าเป็นหมอลำจังซี่ก็อยากไปอยู่หมอลำเนาะครับเราก็บอกผู้ใดว่าผู้ใดอึดอัดก็ไป เราบ่ได้ห้ามไว้ นะครับเนาะเราบ่มีค่าสีกสัญญาค่านั้นค่านี้ดอกไปโลดเนาะครับเนาะ เพราะหยังเพราะศิลปินก็หาใหม่ได้คือเก่าล่ะครับ มันบ่อึดดอกแค่ประกาศเบิ่งว่าสิเอาหรือสิรับคนนะครับเนาะนั่นล่ะครับ แม่นหยังมันมาเส้นทางสายนี้แล้วมันก็ต้องไปครับเพราะว่าเราก็เป็นแบบ งานอีเวนต์เนาะครับรับแบบอีเวนต์เอาจังซี่เนาะบ่แม่นวงดนตรีที่แบบใหญ่คือจังซั่นเนาะแต่กี้เราก็ถือว่าเรา มีความภูมิใจนะครับที่สามารถเฮ็ดได้แบบนั้นนะครับที่ อยู่นำกันมาก็สามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับณตอนนี้ ก็จะคล้ายๆเป็นแบรนด์นะครับแบรนด์ค่ายโตเกียวมิวสิกที่เป็นศิลปินที่ไปร้องรับงานจังซั่นต่างๆจังซี่เนาะครับเนาะหรือว่าโฆษณา นี่แหละครับสิ่งที่เราเฮ็ดนี่ก็คงเป็นความถนัดของเราในการที่ สิเฮ็ดแบบนี้นะครับบนเส้นทางการบริหาร ที่ เป็นแนวทางใหม่นะครับของตัวเจ้าของนั่นล่ะเอา ก็ต้องให้กำลังใจกันไปล่ะครับทั้งสองคนก็ต่างคนก็ต่างเฮ็ดหน้าที่ของตัวเจ้าของ แล้วถึงบอกว่าผู้ใดสิฮักกะทางผู้ใดสิซังกะทางอันนั้นก็แล้วแต่ บ่มีผู้ใดบังคับกันครับก็ FC มันก็เป็นของไผของมันอยู่แล้วเนาะครับเนาะเฮาก็ฮู้อยู่แล้วถ้าบ่ฮักเฮาก็แค่บ่ติดตามบ่เบิ่งแค่นั้นล่ะมันบ่ได้ยากดอก บ่ต้องไปนี่เพิ่นล่ะครับ มันจบแล้วนะครับเนาะแม่นจั่งใดก็ตามเฮาก็ คือคนข้างนอกคือเก่าล่ะเต็มที่เฮาก็เบิ่งนั่นล่ะเฮาก็ ไปใส่อารมณ์แรงหลายมันก็บ่ได้ดอกครับ เพราะบ่ฮู้ว่า เพิ่นคิดอิหยังแหน่เนาะครับเนาะ แยกกันแล้วจบแล้วก็ว่ากันไปนะครับเรื่องราวต่างๆที่ มันเกิดขึ้นนี่ก็คงส่ำนี้นะครับ ก็ถือว่า ดีแล้วนะครับที่ยัง คุยกันได้ ก็ถือว่า ยังดีครับเพิ่นก็ดูแลลูกเต้าต่อไปครับตาม สภาพของพ่อแม่ที่ต้องรักษาไว้ครับ